ตามนิทานโบราณเขาว่าไว้ว่า หากผู้ใดได้ทำขวานตกลงไปในแม่น้ำสายนี้ จะมีเทวดานำขวานทองคำขึ้นมาให้แทน แต่แบบนี้ผมว่ามันผิดสูตรไปหน่อย ตั้งใจทิ้งขยะลงแม่น้ำชัดๆเลยครับ
ขยะชิ้นเนี่ยมันเป็นของเจ้าใช่ไหมฮะ
ถ้าใช่อ่ะแล้วมันจะทำไมครับท่าน เขาก็ทิ้งกันเยอะแยะไปหมดอ่ะ ผมไม่ใช่คนแรกที่ทิ้งซะหน่อย
ที่ข้ามาหาเจ้าเนี่ย เพราะว่าข้าเนี่ยเห็นเจ้าอะทิ้งขยะเนี่ยลงไปข้าอาศัยอยู่ที่นี่มานานแล้ว ขยะเกลื่อนไปหมดเพราะคนอย่างเจ้าเลยแหละ
ถ้ามันเป็นของผมจริงๆอ่ะ ผมจะทิ้งตรงไหน มันก็เรื่องของผมไม่ใช่เหรอครับ
ถ้าข้าเอาขยะไปโยนในบ้านเจ้าเจ้าจะชอบหรือไม่ นี่ไม่ใช่ข้าคนเดียวนะ สัตว์น้ำอื่นๆก็พากันเดือดร้อนกันไปหมด
ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับท่าน
ไม่มีใครชอบให้บ้านตัวเองมีแต่ขยะหรอก ถ้างั้นก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะครับ แถมอีกอย่างแม่น้ำจันทร์เป็นแม่น้ำที่อยู่คู่กับคนจันทร์มาช้านาน บ้างก็ใช้หาอาหาร บ้างก็กระโดดเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน บ้างก็ใช้ในการเดินทางสัญจร ช่วยกันดูแลรักษาไว้ดีกว่าครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่คนที่ผ่านมา คนในชุมชนด้วยก็เช่นกัน ทิ้งขยะให้เป็นที่เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศดีๆให้กับธรรมชาติรอบตัวเรา